แพทสวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แพทสวยมาก แต่ไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ทำไมอ่ะ แพทเพิ่งถอยมาเองนะ กะว่าจะใส่วันนี้
ใส่วันนี้ไม่ได้นะคะ เห็นขนาดเนี้ย พี่ไม่ยอมหรอกนะคะ
พี่เปรมห่วงแพทอะค่ะ
ใช่ค่ะ คนอื่นห้ามเห็น พี่เห็นได้คนเดียว เข้าใจ ยังจะมายิ้มอีก
ชอบจัง เวลาที่พี่เปรมห่วงแพท มันกร้าวใจมากค่ะ โอเคค่ะ แพทจะไปเปลี่ยนชุดเพื่อพี่เปรม
ดีมากค่ะ น่ารักที่สุด
แล้ว รางวัลของคนน่ารักน่ารักนี่ เขาได้อะไรกันนะคะ
So this is love, so this is love ก็เพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นยังไง So this is love, so this is love เป็นเพราะเธอคนเดียวฉันถึงได้เจอ
ร้ายกาจ
love, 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 love. So this is